ครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณแม่
หัวแต่เข้าบ้านหัวแต่เข้าบ้าน
อ่า
โอ้ย
เอฟ ซี ก็ถามมาหลายครับ
ค่ะ
ว่าทั้งนครพนมนี่เพิ่นส่งข่าวมาแล้วบ่
โทรมาหาพี่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่บ่
เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ยเสียดายตัดหกออก
อ่าครับ
งวดตั้งนึงอ่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับอ๋องวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับเนาะครับ
ค่ะก็จะว่ากันเนาะ
อ่าว่าว่ากันครับ
เห็นเพิ่นอันเบ้าถามว่าล่องเอางวดนี้มึงดูอันเจ้ว่าสั่นก็เลยโทรไป
ครับ
เขาโทรมาดอกเขาโทรมาได้เลยดิเอื่อยว่าสั่น
อ่าโทรมาแล้วแม่นบ่ อ่าได้มาแล้วแม่นบ่
ได้มาแหละค่ะ
อืมกลับนี่แหละครับผมกลับมาถามแต่เช้าแหละครับผมถามเจลอตตีเจลอตตีคนมาบ่าวเฒ่าอ่าทั้งผุ่นส่งข่าวมาและเด้อว่าซั่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้
เพิ่นนั่นเพิ่นกับมาคือเก่าแหละเพราะว่าสูตรของคำนวณของเพิ่นนั่นมันมีมันมีมาสี่ตัวแล้วก็มีร่องตัวหนึ่งคือเก่า
ครับตัวเด่นเพิ่นนั่นบ่
ค่ะมันก็มาคือเก่าแบบว่าสูตรข้องเพิ่นคำนวณมาแต่ว่าวันหนึ่งมันมันมีหกอยู่เพิ่นตัดออก
โอ ตัดออกเนาะครับเพิ่นเอาแค่สามตัวแต่ว่างวดนี้
เพิ่นเน้นที่ศูนย์มันเป็นหกหนึ่ง
งวดนี้เพิ่นให้เด่นมาสี่ตัวคือเก่าอยู่ในสี่ตัวนี่มันเนาะเพิ่นว่า
มา เน้นสี่ตัวแต่ว่าก็มีตัวตัวท็อปเพิ่นกับตัวตัวตัวเต็งเพิ่น
โอ้ เพิ่นมีตัวเน้นตัวเด่นให้
ตัวเด่นหนึ่ง
อ่าตัวเด่นให้คือเก่าท่านผู้ชมนี่ครับเอาเข้าไปในบ้านก็ได้เจลอตเตอรี่ผมจะฮ้อน
โอ้ยฮ้อนเนาะฮ้อนโอ้ย
<laughs> ครับ
เลยเอิ่นใส่เบาเถ่า
โอ้ครับผม
ไปละมากก็เลยเบิ่งเงินดอกไม้กับแม่หมูวันหนึ่ง <laughs>
อืม <laughs>
จุกบักโหก
เออ เออตัวไหนตัวไหนนั่นคุณ
เพิ่นเพิ่นก็ให้มาสี่ตัวคือเก่าหั่นล่ะ
เพิ่นให้มาสี่ตัว
เพิ่นก็สิมีหนึ่ง
ครับ
มีแปดมีเก้าสองร่องมาสั่น
ตัวเด่นเพิ่นให้มาหนึ่งแปดเก้าร่องสอง
ร่องสองค่ะ
โอ้แล้วเพิ่น
หนึ่งแปดเก้าร่องสอง
แล้วเพิ่นให้จับในสี่คู่นี่แมันบ่สี่ตัวนี่แมันบ่
ค่ะ
ในสี่ตัว
ในสี่ตัวก็จับเอาแต่ว่าตัวบักสองร่องค่ะ
จับเอาเพิ่นว่า ให้สองเป็นตัวร่อง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้เด่นเด่นตัวใดครับงวดนี้
เด่นเด่นหนึ่งแล้ววิ่งหนึ่ง
เพิ่นเด่นเด่นให้เด่นหนึ่ง
ขันผู้มักวิ่งก็ว่าหนึ่งเด้อค่ะ
ถ้าวิ่ง วิ่งหนึ่งโอ
เพิ่นว่าวิ่งห้นึ่งขันผู้มักวิ่งเนาะเลขวิ่งเขาบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ
เขาบ่เข้าก็อย่าว่าเด้อเด้อ
อ่า <laughs> อ่า
ทางญาติตะมูเว้าให้
อ่าครับผม
บ่มีไผเว้าดอกค่ะแม่เป็นแนวทางแค่นั้น
ครับ
เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ค่ะแม่ ค่ะ
จากสาย
แต่เราก็บ่พลาดเด้เนาะเพิ่งพลาดวันหนึ่งเนาะ
นครพนม
แม่นค่ะ ก็เพิ่งหลุด
อืม
เพิ่งพลาดเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ครับอืมก็จากนครพนมเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเจลอตเตอรี่ครับ
แต่ว่า
แต่มีถามเขามาหลายครับผม
ค่ะ
<laughs> แต่มีถามเขามาหลาย
ค่ะ แต่ว่าเห็นน้องเขาบอกว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอันเด้ทางบ้านเพิ่น
อื
ทางนครพนมอำเภอ
ม ครับอืม
อันเลยพี่ว่าสั่น
อืม
เขาเขาสิเขาสิเน้นหนึ่ง
ครับ อ่า
จับหนึ่งใส่แต่ว่าสิอยู่รักหน่วยรักสีเพิ่นก็เว้าคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าตัวที่สี่สองนั่นร่องว่าสั่น
อ่า
ร่อง
ก็คือที่ที่ปันไหมาเด่นเนาะมีหนึ่งมีแปด
เป็นเลขดังพร้อม มีแปดมี
มีเก้า
ค่ะ
แล้วก็ร่องสอง
ร่องสอง
อ่าเพิ่นให้จับคู่ก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าแปด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าร่องก็คือสองแปดสองเก้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่งน้ำบอก
สองหนึ่งน้ำดูดิ
สองหนึ่งน้ำโอ
มันมันเป็น้ตัวพ่วงซื่อๆซุ่มนี่แต่ว่า
อ่าตัวพ่วง
ตัวกัน
ตัวเน้นนี่ที่ตกกัน
อืมอืม
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวหลักๆนี่ก็คือหนึ่ง
หนึ่งให้เน้นรักหนึ่ง
หนึ่งจับหนึ่ง เน้นหนึ่งลงมาว่าซั่นเอี่ยว่าซั่น
ก็จะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดปานใดก็ติดหนึ่งเบิดว่าซั่น
ติดหนึ่งโอ้ไอ้
เพิ่นคำนวณเบิ่งหั่นนะสูตรเพิ่น
ทั้งเพิ่นพุ่นมาทั้งสูตรเพิ่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากนครพนม
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็มีติดสองหนึ่งแต่ว่าสองหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวรอง
ตัวร่องอ
แต่ว่าตัวท็อปนี่ก็คือหนึ่งล่ะติดหนึ่งอ่ะ
ืม อ่าติดหนึ่ง
ติดค่ะติดหนึ่ง
อืมอืมครับ
คนซื้อหลายๆดิเพิ่นว่า
อืม อืม
ฟังแต่ว่าติดหนึ่งอยู่บ้านเขาเจ้าแล้วคนหลุด
อืม
อืมหลุดหนึ่งเลยเตะ
หลุดหนึ่งแต่ว่าสิเน้นสิบสิบแปดสิบเก้า
โอ้ สิบเก้าครับผม
สิบแปดสิบเก้าเก้าแปด
อืม ครับ
นี่แหละสามคู่นี่ตัวเด็ด
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เด้อครับท่านผู้ชมครับจังแคปหน้าจอเอาตัวยังไง
ค่ะ
นะครับเนาะ
ถือว่าถือกะยาว่าเจเด้อเพราะว่า
ครับ อ่า
เพิ่นเพิ่นน้องน้องเขาโทรมาว่าพี่ลองเบิ่งอีกจักเที่ย
ครับ
ถือว่าถือกะยานั่นกันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าลองเบิ่งว่าซั่น
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่เน้นเลยล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เน้นหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็บ่รู้
อืม
แต่ว่าสองนี่รอง
ค่ะ
สองในร่อง
สองนี่รอง
อืม
รองจากหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งนี่คิดว่าติดเป็นเลขวิ่งได้
ครับ อืม
จะอยู่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะเฮาก็เว้าสู่กันฟังตามน้องเขาเว้า
อืม ครับแต่ทั้งคุณทั้งคุณเพิ่นเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
คือเน้นๆเลยคือหนึ่งแปด
หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ตัวเน้นเขาเจ้าเลยค่ะ
หนึ่งเก้า โอ้
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ผู้มักกลับก็กลับเอา
อืม
ค่ะ คันเป็นตัวรองก็คือสิเป็นสองแปดสองเก้า
ครับ
แมน
อ๋อค่ะ
แมนเพิ่นสิเป็นจังซี่ แต่ว่าตัวหนึ่งตัวหลักเลยล่ะเป็นเลขวิ่งได้เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าเลขของเราเพิ่งมาผ่านงวดบางหนึ่งอ่ะเด้มันเข้ามาสองสองงวดเนาะ
อืม
สองงวดแล้วก็มา
ค่ะ
ครับ
ผ่านเนาะ
เพราะตามน้ำเพิ่นมากก็รู้สึกสามงวดเนาะ
อืม
ค่ะมีมีผ่านบางหนึ่งน่ะผ่านเพราะว่าตัดบอกตัดหกออกเด้
ครับผม ครับ ตะ ตามสูตรเพิ่นนี่ก็ถือว่าเลขเด่นนี่ก็มาดีเดินดี
มันดี
นะครับเนาะ
เด่นนี่เด่นของเลขเลขเลขวิ่งแล้วจะเข้าตลอด
ครับ อ่า ครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับก็มีถามเขามาหลายนี่แหละครับตอนที่เช้าก็พอดีครับเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าทางนครพนมเพิ่นส่งข่าวมาแล้ว
ค่ะ
บ่าวเฒ่าอืม
ค่ะแม่น มาเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ ก็มีถามเขามาหลายอยู่ครับว่าจากนครพนมได้มาหรือยัง ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าเจ๊แต่ว่าวิ่งนี่คิดว่าบ่ตกดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
เนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เลขหนึ่งน่ะนะ
อืม
เลขหนึ่งหั่นนะ
เด่นหนึ่งไปเลยเนาะ
เด่นหนึ่งวิ่งเลขเป็นเลขวิ่ง เป็นเลขวิ่งเลยว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าแถวบ้านเรานี่จะเป็นเลขอันเลยเลขหนึ่งติดหนึ่งน่ะ
อืม
แล้วคนก็หลุดหนึ่งปืดเลยเด้
หนึ่งแปด หนึ่งเก้า
จ้า
นะครับเนาะครับเพิ่นให้มาได้อครับผมครับเด่นเพิ่นให้มามีหนึ่งมีแปดมีเก้าร่องสอง
จ้า ค่ะ
ครับชุดสี่โตเด่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นฟันเด่นเด่นที่หนึ่งครับพี่น้อง
ค่ะแม่นหนึ่ง
เพิ่นก็ให้จับคู่ในสี่โตนี่ก็จะมี หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าแปด
แมน
ครับตัวร่องก็มีสองหนึ่งสองแปดสองเก้า
แมน
เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับตัวร่อง
ตัวรอง มีหกคู่นั่นแหละผู้มากกัน
อ่านะครับเนาะ
ค่ะ
คันจะเด่นนั่น
ครับ ธรรมดางวดที่แล้วนี่จะได้แค่สามคู่
แมน
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ชุดร่องมานำ
ชุดรอง
ท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวว่าเถาเขียนให้เด้อครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เจ๊ลอตเตอรี่ครับ เพื่อนให้เด่นมากนะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งแปดเก้าร่องสองครับ อันนี้เป็นชุดสูตรเด่นเพิ่นเด้อครับผมเพิ่นฟันครับ ถ้าเน้นๆคือเด่นหนึ่งตัวเดียวครับผม เพิ่นจับคู่ให้ก็มี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าแปด ครับ เน้นที่ หนึ่งแปด กับ หนึ่งเก้าร่องครับ ตัวร่องนี่ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้าเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แม่น
ตาวงวดนี้เพิ่นให้ตัวร่องมานำ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นจับได้ซำนี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าสิหนักติดหนึ่ง
หนักติดหนึ่ง
ค่ะ
เน้นเลยเน้นๆสุดขึ้นหนึ่งครับท่านผู้ชม
เน้นเน้นเลขวิ่งได้เลย เป็นเลขวิ่งได้ค่ะหนึ่งอ่ะ
อ่า ครับ อืม
ค่ะตามนี่แหละเพราะว่า
อืมเพิ่นก็มั่นใจนะครับเนาะ
เพิ่นเพิ่นว่าเอิ้นเอื้อยว่าซั่นข่อยเฮ็ดงวดนี้มันสิอั่นคักกว่างวดบางนึงเอาไปตัดบอกตรงนั้นออกว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาจังซี่ล่ะ
ครับอืม
เพิ่นบอก พี่นะเพิ่นโทรมาขึ้นเว้ากันโดนเติบ
อ่า ครับ
เด็กคนนึงมันหลุยดิหนูซั่นดอก
ครับ
โอ้ยเฮ็ดจังไดพี่ก็อยากให้ถืออยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้ตัวนี้มาลองเบิ่งงวดนี้ลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดใหม่
อืม อ่า ครับ อืม
มันก็เลยมีตัวตัวซุมนี้เสริมมา
ครับ อืม
ก็บ่แน่ที่ตัวรองมันอาจจะเด้งขึ้นก็ได้
แม่นครับ <laughs> นะครับเนาะครับเพิ่นก็ให้ชุดเด่นๆก็ถือว่ามีแค่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าที่เพิ่นเน้นแม่นบ่เจ๊
เน้นค่ะเน้นเน้นหนึ่งแปดหนึ่ง
เพิ่นเน้นที่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าโอ้
ค่ะเพิ่นเพิ่นเน้นเลย
ครับ มาแต่เช้าอืมนี่แหละครับเจ๊เพิ่นได้หยังกินเช้าเนาะได้หยัง
เพิ่นน่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม
ใส่ปลาทู
<laughs> ซุปหน่อไม้ส้ม
กินข้าวกับแม่หมู
อ่า <laughs> ครับ
บอกบ้าวเถาไปกินอยู่หั่น
อ่าครับผม
วันฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
โอ้ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
เขายัดเอาให้โอ้มันสิบ่ติดหนึ่งคือเขามาบ่ว่าซั่นดอกอุ้มเด็กอุ้มอันเด็กน้อยมาหา
โอ้ <laughs> อ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
จักหน้อยก็เป็นหนึ่งนั่นแหล้ว
อืม
เออก็บ่แน่ดิ
เอา ไอไปตลาดบ่พอปูเลยบ่เด้อ
บ่บ่บ่เพราะว่ามันสิเข้าพรรษาแล้วเขาเจ้าบ่ออกเพิ่นก็บ่ออกเนาะ
อืม สิเข้าพรรษา อืม
อืม
เพิ่นก็บ่ออก
อืม
เพิ่นบ่ออกเลย
ค่ะ
แต่ก็บ่แน่ดอก
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อเข้าพรรษานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดทาเพิ่นมาก่อนก่อนหวยออก
อืม อืม
อุ้ยบ่แม่นล่ะเนาะมันเข้าพรรษาสิบสามนี่เนาะ
เขาหน้าแมนครับ
เพิ่นบ่ออกดอกเพิ่นบ่ออกดอก
อืม
คิดว่าบ่ออกดอกนอกจากออกพรรษาแล้วโอ้ยเด็ดขึ้นฮอดเราอยู่เดะแต่ว่าจักเพิ่นอยู่ไส
ครับ อืม
คับคล้ายคับคาแต่ว่าก็อยาก
ค่ะ
มาเว้าสู่ฟังอยู่
อืม
ค่ะ
แม่นบ่แม่นแล้วเราเรามาเราซื้อเราซื้อข้าวเดียวเราก็ไปมื้อหั้น
ครับ
แต่ว่า
เอาเนาะ
ค่ะสำหรับแนวทางของเจ๊ลอตเตอรี่เนาะค่ะจากเพื่อนนครพนมไหมาเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะค่ะเพิ่นก็เน้นให้แล้วเนาะค่ะก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะเก้าแปดเนาะค่ะเน้นที่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะตัวรองก็คือสองหนึ่งสองแปดสองเก้าเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวสกลก็สวัสดีค่ะ